โฟนไม่เสียนะ แต่ว่า Seven Color อาจจะเสีย อันนี้ The Seven Color เรากำลังเข้าสู่ชามาเรล
มีค่าเข้า พี่ดูก่อน
Seven Color นะครับ น่าจะมีเข้าเนี่ย เออ เห็นต่อแถวกันน่าจะมีท่าเข้านะครับ เป็นหินเจ็ดสีเป็นเนินๆ ต้องใช้เวลาผสมสีมากกว่าพันล้านปี หลายร้อยล้านปี อันนี้พูดจริงนะครับ แล้วก็เป็นเนินๆ ที่เขาบอกว่ามา Mauritius ต้องมาดู แล้วก็ในนั้นก็จะมีเต่า เต่าพันธุ์อะไรนะ คอยาวๆอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปดู
เต่าคอยาวแบบ
คนละห้าร้อยห้าสิบโอเค
นั่นแหละอยู่ในนี้หมดเลยทั้งหมดอ่ะ เป็น national national park ก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติของเขาอ่ะ ไป ป้ายก็คือบอกว่า Discover Mauritius Iconic Geopark แมปการเดินทาง หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จนะครับ ตั๋วก็ราคาคนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติชามาเรลครับ ในชามาเรลเนี่ยก็จะประกอบไปหลายอย่างกันนะ มีหลายด้านเลย แต่ที่เราจะมาวันนี้คือจะมีหินเจ็ดสีแล้วก็น้ำตกครับ คือหินเจ็ดสีเนี่ยเป็นรูปแบบทางธรณีวิทยาที่อัดแน่นแล้วก็ทับถมกันเป็นหลักล้านปีนะ คือผ่านการทับถมมาหลายอุณหภูมิมาก ผ่านความชื้น การทับถมซ้ำๆมีฝนตกมีนู่นมีนี่ โดยจะมีสีแดงครับ สีน้ำตาล สีม่วง สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีดำอะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้วครับ
ส้มอ่อนส้มเข้ม
เราอยู่ไหนเอ่ย ทางไหน
ชมพูอ่อนม่วง
เราจะไปป้ายตาม Seven Color ฮะ
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร วันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ คนเยอะนะ คนเยอะ นี่ นี่คือทีมไกด์ของ Mauritius นี่ครับ ทีมไกด์ของ Mauritius อ่ะ นี่ทางเข้า นี่ เซิร์ฟ Seven Color Earth ไป
Oh, we gotta present the ticket.
Ticket ticket โอเค นี่ โอเค ทางเข้า อ่า ถึงแล้วครับ ข้างหน้า เดินไม่ไกล ไม่เท่าไหร่ก็จะถึงละ เขากั้นจะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนนี้ อุ้ย ตรงเนินๆ สีๆ ตรงนู้น
เจ็ดหรือเปล่านะ
เออ ข้างในข้างในข้างใน ไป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 ดูกัน ชูอ๋อ โอเค อุ้ย เนี่ย คือมันเกิดขึ้นยากนะอย่างเงี้ย การที่เนินดินแล้วก็เป็นหลายๆสีอย่างเงี้ย นี่เรามาดูวิวในส่วนของร้านอาหารนะนี่ นี่เป็นร้านอาหารร้าน เอ่อ ไอศครีม coffee ใช่ไหม แต่ว่าวิวที่มันได้เนี่ย คือวิวนี้เว้ย วิวนี้วิวนี้ โอเค เนี่ย สวยนะ ดู ดูนะ คือการที่แผ่นดินเนี่ย มันจะแทรกเป็นชั้นเป็นภูเขาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นสีอย่างนี้ด้วยคือมันใช้เวลาผสมอะไรของมันอะ ใช้เวลาเลย ดินสีๆที่เราเห็นเนี่ยเกิดจากการทับถมทุกๆอย่างมาใช้เวลาผ่านมาเป็นหลักล้านปีนะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นการบังเอิญเจอนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนักมากฝนตกหนักจนชำระหน้าดินออกแล้วก็เห็นหน้าดินเนี่ยเป็นสีๆทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ควรเป็นอุทยานแห่งชาติเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับที่นี่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมมากว่าหกสิบปีแล้วครับ ประเทศ Mauritius เป็นประเทศที่มีภูมิประเทศสวยนะครับ แปลกตาแล้วก็ไม่เหมือนใครจริงๆครับ จุดนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยแร่ธาตุตะกอนดินที่สะสมมาเนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยสีประมาณนี้ แดงน้ำตาลม่วงม่วงดำเอ่อน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับหลักๆนะ เนี่ยฮะมันเป็นยาวอย่างงี้นะจริงๆแล้วไม่ได้มีนิดเดียวนะแต่แบบ ความสะสมของตะกอนดินอะไรเงี้ยทำให้เกิดสีต่างๆเป็นแนวสีอ่ะเนี่ยยาวอย่างนี้เลยครับนี่คือ ความพิเศษของ Seven Color ที่นี่นะ แล้วก็ร้านนี้ที่เราขึ้นไปถ่ายรูปเมื่อกี้ฮะเนี่ย มันเป็นเนินดินที่อัดแน่นเนี่ยแล้วเขาแบบตะกุยให้เห็นหน้าดินเนี่ย เป็นแบบคือมันไม่ใช่สีรุ้งนะแต่มันก็จะเป็นม่วงดำแดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยผสมกันเนี่ย แล้วก็ลักษณะดินเนี่ยมีความพิเศษมากดูดิ ที่นี่ Mauritius เป็นประเทศที่แบบฟรีวีซ่าแล้ว ถ้าใครแบบ คือแบบได้เที่ยวแอฟริกาด้วยแล้วก็ฟรีวีซ่าด้วยดีอ่ะ เดี๋ยวไปดูเต่าตรงนี้เขาจะ มีเต่าให้ดูเต่าแบบตัวแบบ พันธุ์อะไรวะผมลืมไปแล้ว อาบะอา อัลดาบ้าปะอัลดาบ้าสักอย่างหนึ่งอัลดาบ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะจะเป็นเต่าตัวใหญ่ ที่ไทยก็บางคนเขาก็มีเลี้ยงนะ อู้เต่าตัวใหญ่มาก จมดินเอา ดูคอมันดิ ดูคอคอมันอยู่นู้นมันนอนอย่างนี้เหรอ นอนอย่างนี้จริงเหรอตัวใหญ่มากเลย เนี่ย ดูคอเขาดิ นอนหลับใช่ไหม หรือว่าอะไรอ่ะนิ่งจัง ใช่ไม่ได้เป็นแบบพาย อันนี้เป็นเท้าตะกุยดิน แล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ตัวเล็กแล้วกำลังกินอยู่ ไอตัวนี้ไม่นอนอุ้ย ไอตัวนี้มองไม่เห็นได้ไงวะ ไอตัวนี้มันอยู่ในโคลน ลักษณะเต่าบกนะเป็นลักษณะขาไม่ได้เป็นไม้พาย มันก็เลยต้องอยู่บนบกแต่มาชอบอากาศชื้นๆสองตัว เนี่ย แล้วก็มีน้องมันตัวนั้นตัวเล็ก เนี่ยน้องมันกำลังกินหญ้าอยู่นะ นี่กว้างนี่ที่อยู่เขานะ ยาวไปถึงโน่น คือนอกจากคนที่จะมาดูไอ้ดินเจ็ดสีแล้วนะ ก็มาดูเต่านี่แหละ ครูดูอึมันดิ
โอ้โห
มันก้อนใหญ่เบ้อเร่อนะครู
เยอะ มันกินเยอะเลย
กินแต่หญ้า
ทำไมมันต้อง
กินเรื่อยๆ
เอาหน้าซุกเข้าไป
มันไม่อยากได้รับการรบกวนมั้งครู
อืม
เนี่ยขี้เต่า
ข้างในมีอะไร
มีแต่หญ้านะขี้เต่านะ
นี่
แล้วก็นอนอยู่นะ
เต่า
ครบแล้วละ ฝั่งนู้น ไป เรากำลังขึ้นไปดูมุมสูง เนี่ยถ้าเกิดว่าแดดมันส่องโดนเต็มๆอ่ะ มันก็จะเห็นสีชัดขึ้นหน่อย แต่แสงที่มันย้อนแสงก็จะ มองไม่ค่อยเห็นแสง คือพืชพันธุ์บ้านเขาเนี่ยสมบูรณ์นะ เขียวขจีมีแดดกำลังดี อากาศอบอุ่น ไม่ร้อนไม่หนาว โอเค ผมถึงมาถึงจุดสูงสุดละ จุดนี้ที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมี แสงที่สด เพราะว่า รับแดดเต็มๆนะฮะ เนี่ย จะแดดเต็มๆ แดดเข้า ดูดิ สีสดมาก ข้างหลังดูป่าดิ โคตรอุดมสมบูรณ์อ่ะ โคตรแบบดีอ่ะ เออ ยัง ยังดีที่แบบว่าทรงสมบูรณ์อยู่นะ แล้วก็แบบ ต้นไม้สูงใหญ่เนี่ยเยอะมาก ภูเขาภูเขาเนี่ยยังเขียวอยู่ เหมือนเขายังพื้นที่เขายังจำกัดให้แบบเป็นธรรมชาติส่วนใหญ่อยู่อ่ะ ดีนะ ประเทศ Mauritius เนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสและก็อังกฤษนะครับ แต่ก็ยังคงเขาเรียกว่าสมบัติของประเทศชาติไว้ได้ค่อนข้างเยอะครับผม คือจริงๆในอุทยานแห่งชาติที่ชาชามาเรลเนี่ย จะมีอะไรที่แบบ เกี่ยวกับป่า adventure อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะ เขาจะมีจุดที่ให้เราไป adventure ให้เราเล่น zipline อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอ่ะมาประมาณนึง เพราะว่าเราทำหลายกิจกรรมแล้ว เมื่อเช้าเราไป วาฬแล้วก็เหนื่อยตีขาไล่วาฬเนี่ยมันก็เหนื่อย เราก็จะเก็บไอ้ตรงชามาเรลเนี่ยแค่สองที่ ก็คือน้ำตกนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้หินเจ็ดสี น้ำตกก็คืออย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้เลย สวยงาม บันไดมาสักแป๊บหนึ่ง เราจะเห็นมุมมองนี้ นี่มุมมองนี้ที่ สูงขึ้นมาอีก แล้วก็ เห็นไปถึงแบบน้ำลงไปถึงข้างล่างเลย สวย แล้วก็ข้างๆเราเนี่ย นะครับ มันจะเป็นแบบดินแบบ เห็นรากไม้อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นรากไม้อย่างเงี้ย ลักษณะคือลักษณะพิเศษเลยอะของของแถวๆเนี้ยคือรากชอนไชกินเยอะแล้วก็แบบ ต้นไม้หนาทึบ สมบูรณ์ดีครับ ส่วนของ Mauritius ส่วนนี้ แต่อย่างนี้นะคือไม่ดีนะ นี่ไม่ดีนะเวลาเราเห็นประเทศแบบ เออเราเวลาไปต่างประเทศแล้วเห็นการเขียนสลักเนี้ยไม่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม ไม่ดีนะครับ
และนี่คือบันทึกการเดินทางที่ประเทศ Mauritius Seven Color Earth ครับ